ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับกับนักเรียนช่างเขียนภาพสีน้ำมันนะครับที่ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพเสริมนอกภาคการเกษตรนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกๆคนไปดูกิจกรรมต่างๆนะครับ และก็ จะพาทุกๆคนไปดูอาจารย์วุฒิพงศ์สาริยาได้ วาดภาพพระราชินีของไทยนะครับ เพื่อที่จะให้ทันในงานวันลงนามถวายพระพรนะครับ และก็ผมจะพาทุกคนไปดูศาลาพระมิ่งขวัญกันอีกครั้งหนึ่งไปดูกันครับ ก็เริ่มต้นด้วยภาพกิจกรรมการเข้าแถวเช็คชื่อก่อนเข้านอน และก็ภาพกิจกรรมทำความสะอาดในทุกๆวันจันทร์และทุกๆวันศุกร์ เพื่อบ่งบอกถึงความสามัคคี และการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ก็เหมือนที่เคยบอกนะครับว่าในทุกๆ1ครั้งของ1เดือนผอ.ก็จะมาให้กำลังใจและก็พูดคุยกับ นักศึกษา
เพราะอิ่มท้องครับ ถ้าไม่มีเงินอ่ะ สาวรักเธอขนาดไหนเขาก็หนีเธอครับเบียร์ บอกรักกดกัดก้อนเกลือกินมีไหม ไอ้พิมพ์ใจ กัดก้อนเกลือกินมีไหม ใจบอกหนูไม่รู้หนูพูดไม่ได้นะ
เมื่อเราได้เรียนรู้เรื่องการขายจากภาพความเป็นจริงแล้วเนี่ยสิ่งต่างๆมันจะตามมาประสบการณ์นะครับ โอกาสนะครับแล้วก็ช่องทางที่เราจะมองเห็นว่าผลิตภัณฑ์ที่เราได้ผลิตออกมาเนี่ยมันมีจุดดีจุดไม่ดีอย่างไรซึ่งก็คืออย่างที่ผอ.นำเสนอไปแล้วว่านี่คือช่องทางที่ดีนะครับ
โดยส่วนตัวนะครับ ผมชอบบรรยากาศในวันที่ฝนพรำ เมื่อวันนั้นมาถึงก็อยากที่จะถ่ายภาพบรรยากาศวันนั้นให้ทุกคนได้ดูกันที่แผนกช่างเขียนภาพสีน้ำมัน เมื่อทุกคนมาเรียนช่างเขียนภาพสีน้ำมันนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะวาดภาพไม่ได้ เพราะว่า ครูสอนแทบจะตัวต่อตัว เพราะ ปัญหาของแต่ละทุกๆคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นรายละเอียดของแต่ละคนก็ต้องต่างกัน การแก้ไขปัญหา ของแต่ละคนจึงไม่เหมือนกัน ครูก็จะมา บอก และก็มาทำให้ดู ในความแตกต่างนั้น
กระดานมาดูดิเดี๋ยวนั่งตรงนี้ก็ได้นะมาดูด้วยกันไป มันต้องมีน้ำหนัก เขียนมันต้องเหมือน มันต้องเขียนให้มีมิติแล้วก็มีความกลม อันนี้มันเกือบได้แต่มันไม่กลม เพราะว่าผมตัดเส้นเพราะตัดเส้นว่ามันแข็งเนี่ย ตัดเส้นไว้พี่มันไม่ตัดนะ เนี่ยที่พี่ลงใหม่ มันจะเป็นเส้นก็จริง แต่มันเป็นการลูบมันจะไม่ ขีดปื๊ดเลย แม้แต่คิ้วเนี่ยเห็นไหม
และนี่ก็เป็นภาพที่อาจารย์ได้แก้ไขให้ บางจุดนะครับ ในความไม่เข้าใจ เพื่อให้เข้าใจยิ่งยิ่งขึ้นไป และในช่วงวันเวลานั้นๆนะครับ อาจารย์ก็ได้ รังสรรค์ผลงานพระราชินีของไทยนะครับ ให้ทันใน ช่วงวันเวลาของการลงนามถวายพระพร บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ และในช่วงวันเวลานั้นๆก็มาถึงนะครับ ที่ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพเสริมนอกภาคการเกษตร เป็นวันที่ทุกคนต่างพร้อมเพรียงกันที่จะลงนามถวายพระพร พร้อมทั้งแผนกช่างเขียนภาพสีน้ำมันด้วยนะครับ และก็ทุกคนก็จะได้เห็นภาพจริงในวันนั้นที่อาจารย์วุฒิพงษ์สาริยา ได้รังสรรค์ผลงานชิ้นนี้ขึ้นมา ก็ไปดูในส่วนอื่นๆต่อนะครับ
มาช่วยทำความสะอาดที่ศาลาฟ้ามิ่งขวัญนะครับ วันนี้ นี่ไงภาพเยอะแยะมากเลย ก็จะไม่กี่วันนี้ก็จะมีน่าจะ มีคณะมาเยี่ยมชมครับ ก็เลยต้องทำความสะอาดกันก่อน วันนี้เมื่อมาทำความสะอาดนะครับ ก็ได้โอกาสอีกครั้งหนึ่งจะพา ทุกคนมาดูภาพของอาจารย์สมานคลังจัตุรัสกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ดูกี่ครั้งก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ นี่ก็เห็นจากไกลๆ ว่าเป็นภาพที่สูงมากประมาณ2ช่วงตัวของคนนะ ความ กว้างก็ กว้างมาก นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ ถ่ายให้ดูเป็นครั้งที่2แล้ว
ส่วนนี้ก็ภาพที่ประดับไว้ตามฝาผนังในมุมต่างๆนะครับ ก็เลยขึ้นมาทั้งทีก็ไม่อยากจะพลาดโอกาส ก็เลยถ่าย ให้ดู ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องราวต่างๆที่มีอยู่ในแผนกช่างเขียนภาพสีน้ำมันนะครับ กับนักเรียนช่างเขียนภาพสีน้ำมัน ที่ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพเสริมนอกภาคการเกษตรนะครับ หวังว่าทุกๆคนจะร่วมเป็นกำลังใจที่ดีให้กัน เสมอมาขอบคุณนะครับ